มาเพราะ Devil May Cry เลยนะ เอาเป็นประกายแดงๆงี้น่าจะใช่เว้ยเฮ้ย มาแล้วครับ ใครครับเนี่ย ไม่เอา Dante ออกมาให้ผมละครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Last Cloudia นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรม collabo กับ Devil May Cry ภาค ห้า นะฮะ ชาวบ้านเขาเล่นกันไปหมดแล้วนะครับ ผมเพิ่งมีเวลาเจียดมาเล่นนะครับ <laughs> ก็เหลือเวลาสุ่ม collabo อีกประมาณ เจ็ด วันนะฮะ สิ่งที่ยากมากไปกว่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าผมฟลุกเปิดได้ขึ้นมานะฮะ แล้วผมก็ต้องไปตามหาเศษมาอัปเกรดนู่นนี่นั่นอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้เราจะลองมาวัดดวงกันว่าจะมีดวงกับเหล่านักล่าปีศาจจาก Devil May Cry ภาค ห้า แค่ไหนครับผมไปกันเลยครับ นี่ฮะ รัวๆไปเลยคูณสิบ เขาการันตีนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> ไปครับ ก่อนอื่นต้องบอกนิดนึงนะฮะว่าเกมนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ก็เข้ามาตอนที่เขามี collabo กันด้วยนี่แหละนะฮะ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่าเล่น Devil May Cry มาตลอดนะฮะ ก็ ก็ตามมานะครับ ตามมา เท่าที่ดูก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องก็จะเข้มข้นดีนะครับ เนื้อเรื่องเกมนี้เข้มข้นดี แล้วก็มีระบบที่น่าสนใจอีกมากมายเลย อย่างเช่นอีระบบเนี้ยนะฮะ Artifact ที่แบบว่าเอาไปติดตั้งแล้วก็เข้าไปกดดูใน Artifact ได้ไอเทมอีกต่างหากอะไรเงี้ย <laughs> ผมผมว่าเอ้ยก็แปลกดีเว้ยอะไรอย่างงี้นะ สีแดงครับ นี่เล่นมา อ้าว ได้ Nero ฮะ เป็น Nero เอ่อ Mobile Office นะครับผม อ่า ได้มาแล้วนะ ทำไมไม่ได้ตัวเลยล่ะ ได้แต่ ได้แต่ไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรผมก็ยังเรียกไม่ค่อยเป็นเลย <laughs> ฟินิกอันไหนดีมั่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ ได้แต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาร์คนะฮะ เรียกว่าอาร์คนะครับ ได้แต่อาร์ครัวๆเลยนะฮะ ก็จริงๆมันควรจะต้องได้ตัวด้วยใช่ไหมในเนี้ยนะครับผม recommend เนี่ยมันต้องมันจะได้ตัวด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีอาร์คอีกสองอันก็คือ อของ Mobile Office นะครับ แล้วก็เป็นของ Urizen นะฮะ อ่ะไปกันต่อครับ ผมเพิ่งเล่นประมาณสี่วันเองนะ สามสี่ วันราวๆเนี้ยนะฮะ เพิ่งเข้ามาเล่นเจียดเวลามา เพราะว่า <laughs> เพราะว่าอยากจะลอง Devil May Cry นะครับ อ่ะไปครับ ถ้าเกิดว่ามันได้ตัวตัว rare นี่อ้ามันจะมีนึกอย่างนี้ใช่ไหม เออ เมื่อกี้มันไม่มีฮะ มันจะมี cutscene เป็นอ้าว โอ้โห สงสัยไม่มีแล้วนะฮะ มันจะเหมือนจะมีเป็น cutscene เป็นภาพความหลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเยอะๆอ่ะ แล้วมันจะได้ตัว rare ใช่ป่ะ ไปครับ ป๊าบ โป๊ะเชะ โอ้โห เป็นประกายสีแดงนี่ cutscene หนึ่ง cutscene สอง สองอันว่ะ มันต้องได้สีแดงใช่ป่ะ ใช่งั้นเราข้ามได้เนอะ รัวๆ <laughs> มันได้ยากเหมือนกันว่ะเฮ้ย ไหนบอกการันตีวะ <laughs> ป๊าบ ระเบิดเลย โอ้ โอ้ เกลือเหมือนกันเว้ยเฮ้ยเกมนี้ อะไรวะเนี่ย ไหนบอกการันตี ทีละ สามพัน นะฮะ ผมจะหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ตัวเลยอะ ถ้าไม่ได้นี่เลิกเล่นเลยนะเว้ย <laughs> เอาออกมาสักตัวดิ โอ้โห นี่ cutscene แบบมีเห็นบอสด้วยนะฮะ สงสัยได้ของดี ไม่มีสีแดงอีกแล้วว่ะ อะไรครับเนี่ย <laughs> โคตรเกลือ ได้แต่อาร์คมาไม่มีตัวแล้วจะได้ไปทำไมเนี่ยฮะ เรียบร้อยฮะ หมดเกลี้ยงนะครับ ไม่ได้อะไรเลย ได้ได้อาร์คของ Mobile Office มาแล้วจะไปทำประโยชน์อะไรได้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ดูอีกตู้หนึ่งก็คือ ไหนล่ะ อ่ะ ตู้นี้มันตู้เติมนะฮะ มันตู้เติม เอ๊ะ ผมมีตั๋วฟงตั๋วฟรีอะไรอยู่ไม่ใช่เหรอ เขาใช้กันตรงไหนเนี่ย อันนี้คริสตัลกาชานะครับ อันนี้กาชา อ่า นี่ผมมีตั๋วอยู่นะฮะ ticket กาชานี่นะ มีตั๋ว dmc ห้า ticket อยู่ แปด ใบนะครับ แล้วก็ dmc Unit Ticket หนึ่ง ใบนะฮะ อ่ะ เปิด เปิดแม่งหมดเลย แปดใบนะฮะ เราหมดทางสู้แล้วนะครับ เพราะว่าเพชรเราเล่นมา สามสี่ วันนี่เพชรรวบรวมได้เท่านั้นแหละนะ เปิดได้ห้ารอบเกลี้ยงเลย <laughs> ไม่ได้ด้วย ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้ผมเลิกเล่นจริงนะเนี่ย มาเพราะ Devil May Cry เลยนะ เอาเป็นประกายแดงๆงี้น่าจะใช่เว้ยเฮ้ย มาแล้วครับ แหมหนึ่งแดงออกมาเป็น ใครครับเนี่ย
侍の子。
ไม่เอา Dante ออกมาให้ผมเหรอครับ
二つが重ね。
โอ้ no แต่ตัวนี้ตัวหน้าตู้ที่ไหนสักแห่งป่ะเหมือนจะเก่งนะ เปิดอีกฮะเหลืออีกใบเดียวนะครับ dmc Unit Ticket นะฮะ ใบนี้การันตี Unit ใช่ไหม Unit หมายถึงตัวละครใช่ไหม ต้องขออภัยจริงๆครับ ผมเล่นยังไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้เท่าไหร่ในเรื่องของคำศัพท์ในการเรียกแล้วก็การระบบการเล่นต่างๆอะแหละนะฮะผมเพิ่งมาจริงๆ <laughs> กดเลยครับ โอ้โห เป็นประกายสีแดงนี้คือใช่ใช่ป่ะ โอ้โห นี่มีภาพ cutscene เป็น ซี จี กราฟิกนะฮะ